สวัสดีครับ คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายทุกท่านครับ คุณเคยได้ยินพาดหัวข่าวที่น่าตกใจแบบนี้ไหมครับ หมอเผย ผู้สูงอายุที่เลิกกินเนื้อสัตว์ทันที โดยไม่มีเหตุผลมักอยู่ได้ไม่เกิน 6 เดือน พอได้ยินแบบนี้ใจมันหวิวเลยใช่ไหมครับ มันฟังดูน่ากลัวมาก ฟังดูเหมือนกับว่า ถ้าเราอายุมากแล้ว เราหยุดกินเนื้อสัตว์ปุ๊บชีวิตเรากำลังจะจบลงในไม่ช้าอย่างนั้นหรือ นี่หมายความว่าเราทุกคนจำเป็นต้องกินเนื้อสัตว์ไปตลอดชีวิตหรือเปล่า แล้วคนที่เขาทานมังสวิรัติทานเจมานานหลักเขาทำยังไงกัน หรือถ้าเราอยากจะเลิกกินเนื้อสัตว์เพราะรู้สึกว่ามันย่อยยากหรือเพราะความเชื่อส่วนตัวมันคือการตัดสินใจที่ผิดพลาดร้ายแรงเลยหรือครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ หายใจเข้าลึกๆครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้อย่างละเอียดเลยครับ เราจะมาแกะรอยกันว่าพาดหัวข่าวที่ดูรุนแรงแบบนี้มันมีความหมายว่าอะไรกันแน่ มันจริงเท็จแค่ไหน และที่สำคัญที่สุด อะไรคือสิ่งที่พวกเราในวัย 60 อัพ 70 อัพต้องรู้จริงๆ เกี่ยวกับเรื่องอาหารการกิน โดยเฉพาะเรื่องเนื้อสัตว์ เพื่อที่เราจะได้มีชีวิตที่ยืนยาวแข็งแรงและมีความสุขอย่างแท้จริง ผมอยากจะเริ่มต้นด้วยการบอกว่าพาดหัวข่าวลักษณะนี้มักจะมีความจริงซ่อนอยู่ แต่มันไม่ใช่ความจริงทั้งหมดครับ มันเป็นความจริงที่ถูกนำมาขยายให้มันดูน่าตกใจเพื่อดึงดูดความสนใจของเรา คำที่สำคัญที่สุดในประโยคนี้ไม่ใช่คำว่า เนื้อสัตว์ หรือ 6 เดือนหรอกครับ แต่เป็นคำว่า ทันที และ โดยไม่มีเหตุผล ต่างหาก ลองมาคิดตามกันนะครับ โดยไม่มีเหตุผล ในทางการแพทย์มันมักจะหมายถึงการที่ผู้สูงอายุไม่ได้ตั้งใจจะเลิกกินเนื้อสัตว์ครับ แต่มีบางอย่างเกิดขึ้นที่ทำให้ท่าน กินไม่ได้ หรือกินไม่ลง เหตุผลที่พบบ่อยที่สุดคืออะไรทราบไหมครับ 1. ปัญหาช่องปากและฟันครับฟันไม่ดีฟันปลอมไม่พอดีเคี้ยวไม่ไหวเนื้อสัตว์มันเหนียวมันเคี้ยวยากพอเคี้ยวไม่ไหวก็กลืนไม่ลงสุดท้าย ก็เลยเขี่ยทิ้งหรือไม่ก็บอกลูกหลานว่า ไม่เอาละพ่อแม่เบื่อ 2. ภาวะเบื่ออาหาร loss of appetite นี่เป็นเรื่องใหญ่ในผู้สูงอายุเลยครับ มันเกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุมาก ทั้งจากการรับรสสับกลิ่นที่เปลี่ยนไป ผลข้างเคียงจากยาที่ทานประจำ ภาวะซึมเศร้า ความเหงา หรือแม้แต่สัญญาณเตือนของโรคบางอย่างที่ซ่อนอยู่ 3. ความลำบากในการเตรียมอาหารการที่จะต้องไปตลาดซื้อเนื้อมาล้างมาหั่น มาปรุงให้มันนุ่มมัน ใช้พลังงานเยอะมากครับสำหรับบางท่านที่อยู่คนเดียว หรือเรี่ยวแรงถดถอยมันกลายเป็นเรื่องยุ่งยากก็เลยเลือกที่จะกินอะไรง่ายๆ เช่นข้าวกับไข่ ต้มหรือข้าวคลุกน้ำปลาแทน คุณเห็นไหมครับ ในทุกกรณีที่ผมพูดมามันไม่ใช่การเลือกที่จะเลิกแต่เป็นการจำใจ ต้องเลิกและที่สำคัญที่สุดคือเมื่อท่านเลิกกินเนื้อสัตว์ซึ่งเป็นแหล่งสารอาหารหลักไป ท่านไม่ได้หาสิ่งอื่นมาทดแทนอย่างถูกต้องเลย นี่แหละครับคือ หายนะที่แท้จริงที่ซ่อนอยู่ในพาดหัวข่าวนั้น มันไม่ใช่การเลิกกินเนื้อสัตว์ ที่ทำให้ท่านอยู่ได้ไม่เกิน 6 เดือน แต่เป็นภาวะขาดสารอาหารอย่างรุนแรงและฉับพลัน Severe and Sudden Malnutrition ที่เกิดขึ้นตามมาต่างหากครับ ทีนี้เรามาเจาะลึกกันครับว่า เมื่อเราตัดเนื้อสัตว์ออกไปจากจานข้าวของเรา ทันที โดยที่ไม่ได้วางแผนอะไรเลยร่างกายของเรามันสูญเสียอะไรไปบ้าง และทำไมมันถึงส่งผลกระทบที่รุนแรงและรวดเร็วขนาดนั้นในวัยของเรา อย่างแรกและสำคัญที่สุดเลยครับ โปรตีน โปรตีน ลองนึกภาพโปรตีนเป็นเหมือน อิฐที่ใช้สร้างบ้านนะครับ ร่างกายของเราคือบ้าน หลังนี้โปรตีนคือสิ่งที่ใช้สร้างและซ่อมแซมทุกส่วนของบ้านไม่ว่าจะเป็นผนัง กล้ามเนื้อ ท่อน้ำ เส้นเลือด ระบบไฟฟ้า ระบบประสาท หรือแม้แต่ยามเฝ้าบ้าน ระบบภูมิคุ้มกัน ในวัยหนุ่มสาวเรากินโปรตีนเพื่อการเจริญเติบโตและซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอแต่พอเราก้าวเข้าสู่เลข 6 สถานการณ์มันเปลี่ยนไปครับร่างกายของเราเข้าสู่ภาวะที่เรียกว่า sarcopenia sarcopenia หรือภาวะมวลกล้ามเนื้อน้อยตามวัย พูดง่ายๆก็คือร่างกายของเราเริ่ม สลาย กล้ามเนื้อเร็วกว่า สร้าง กล้ามเนื้อครับเราจะสูญเสียมวลกล้ามเนื้อไปตามธรรมชาติอยู่แล้วทุกปีๆและนั่นคือเหตุผลว่าทำไมในวัย 60 ขึ้นไปเราถึงต้องการโปรตีน มากกว่า ตอนที่เราอายุ 40 หรือ 50 เสียอีกครับ เราต้องการโปรตีนเพิ่มขึ้นเพื่อไป เบรก การสลายตัวนี้เพื่อรักษากล้ามเนื้อที่เรามีอยู่ให้ได้มากที่สุด ทีนี้ เนื้อสัตว์ ปลา ไข่ นม มันคือแหล่งโปรตีนที่เข้มข้น และสมบูรณ์ มากครับ หมายความว่าในปริมาณนิดเดียว มันให้โปรตีนคุณภาพสูงกับเราในปริมาณมาก แล้วจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าจู่ๆแหล่งโปรตีนหลักของเรามันหายวับไปจากมื้ออาหาร ร่างกายเราฉลาดครับ แต่ก็ฉลาดแบบน่ากลัว เมื่อร่างกายไม่ได้รับอิฐใหม่ โปรตีนจากอาหาร แต่ร่างกายยังจำเป็นต้องใช้อิฐเพื่อซ่อมแซมส่วนที่สำคัญมากๆ เช่นหัวใจ สมอง หรือสร้างเม็ดเลือดขาว ร่างกายจะทำยังไงครับ ถูกต้องครับ ร่างกายจะเริ่มทุบบ้านของตัวเอง ร่างกายจะเริ่มสลายกล้ามเนื้อของเราเองไม่ว่าจะเป็นกล้ามเนื้อที่แขน ที่ขา ที่สะโพก เพื่อดึงเอาโปรตีนในนั้นออกมาใช้งานครับ นี่คือจุดเริ่มต้นของวงจรอุบาทที่แท้จริงพอเราสูญเสียกล้ามเนื้อ มันไม่ใช่แค่เรื่องความสวยงามหรือดูผอมดูโทรมนะครับ ผลกระทบมันร้ายแรงกว่านั้นมาก 1. ความอ่อนแอ weakness คุณจะเริ่มรู้สึกว่า การลุกจากเก้าอี้หรือลุกจากเตียงมันต้องใช้แรง ฮึบ มากกว่าเดิม การเปิดขวดน้ำหรือการถือของก็เริ่มไม่ค่อยมีแรง การก้าวขึ้นบันไดแค่ไม่กี่ขั้นก็ขาเริ่มสั่น 2. การทรงตัว balance กล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวและกล้ามเนื้อขาที่อ่อนแรงลงทำให้เราทรงตัวได้แย่ลงมากครับ คุณจะรู้สึกว่าเดินไม่มั่นคง รู้สึกโคลงเคลง และนี่คือที่มาของการหกล้ม Falls ครับ การหกล้มในผู้สูงอายุ ไม่ใช่เรื่องเล็กนะครับ มันไม่ใช่แค่ล้มแล้วเจ็บก้นเหมือนตอนเด็กๆ การหกล้มในวัยนี้มันคือจุดเปลี่ยนของชีวิตเลยครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง กระดูกสะโพกหัก Hip fracture มีสถิติที่น่ากลัวว่าผู้สูงอายุที่กระดูกสะโพกหัก มีอัตราการเสียชีวิตภายใน 1 ปีสูงถึง 20-30% และนี่แหละครับคือความเชื่อมโยงที่แท้จริงกับพาดหัวข่าว 6 เดือน นั่นเอง มันคือวงจรนี้ครับ หยุดกินเนื้อสัตว์ทันที เพราะเคี้ยวไม่ไหวเบื่ออาหาร ขาดโปรตีนอย่างรุนแรง ร่างกายสลายกล้ามเนื้อตัวเอง sarcopenia อย่างรวดเร็ว กล้ามเนื้ออ่อนแรงทรงตัวไม่ได้ หกล้ม กระดูกสะโพกหัก ต้องผ่าตัดนอนติดเตียง เกิดภาวะแทรกซ้อน แผลกดทับ ปอดติดเชื้อ สุขภาพทรุดลงอย่างรวดเร็ว คุณเห็นภาพหรือยังครับว่ามันน่ากลัวแค่ไหนมันไม่ใช่ตัว เนื้อสัตว์ ครับ มันคือโปรตีนที่หายไปต่างหาก แต่มันยังไม่จบแค่นั้นครับ การตัดเนื้อสัตว์ออกไปทันทีมันยังขโมยสารอาหารสำคัญตัวที่2ไปจากเราด้วยนั่นคือ วิตามิน B12 วิตามิน B12 วิตามิน B12 นี่เป็นสารอาหารที่แปลกมากครับ เพราะมันแทบจะไม่มีอยู่ในพืชเลย แหล่งที่มาหลักๆของมันคือเนื้อสัตว์ เครื่องใน ปลา ไข่ และผลิตภัณฑ์จากนม ทำไม B12 ถึงสำคัญกับวัย 60 เพราะมันคืออาหารของสมอง และระบบประสาทของเราครับ มันช่วยสร้างปลอกหุ้มเส้นประสาทและช่วยในการสร้างเซลล์เม็ดเลือดแดง ที่น่ากังวลคือ พอเราอายุมากขึ้นร่างกายเราจะดูดซึมวิตามิน B12 จากอาหารได้แย่ลงครับ นี่ขนาดเรากินปกตินะครับ การดูดซึมยังแย่ลงเลย แล้วถ้าเราหยุดกินแหล่งที่มาหลักของมันไปเลยล่ะครับ ภาวะขาดวิตามิน B12 จะเริ่มแสดงอาการครับ อาการแรกๆก็คือ อ่อนเพลีย เหนื่อยล้า ซึ่งมันก็จะไปซ้ำเติมกับอาการขาดโปรตีน แต่ที่ชัดเจนกว่านั้นคืออาการทางระบบประสาท คุณจะเริ่มรู้สึกชาตามปลายมือปลายเท้า numbness tingling คุณจะเริ่มสับสน confusion หลงหลงลืมลืม memory loss สมองตื้อ brain fog คิดอะไรไม่ค่อยออก น่ากลัวไหมครับ อาการเหล่านี้มันคล้ายกับอาการของภาวะสมองเสื่อม หรืออัลไซเมอร์มากเลยครับ มีผู้สูงอายุจำนวนไม่น้อยเลยนะครับ ที่ถูกคนรอบข้างเข้าใจผิดว่า เริ่มหลงลืมตามวัย หรือเริ่มเป็นอัลไซเมอร์ แต่จริงๆแล้ว ท่านแค่ขาดวิตามิน B12 อย่างรุนแรง ซึ่งถ้าเราตรวจเจอและรีบแก้ไข โดยการฉีดหรือทานอาหารเสริม อาการเหล่านี้มันหายได้ครับ แต่ถ้าเราไม่รู้ และยังคงไม่ได้รับ B12 ต่อไป ความเสียหายต่อระบบประสาทและสมองมันอาจจะกลายเป็นถาวรได้ครับ เห็นไหมครับ หายนะอย่างที่สองมาแล้ว แค่หยุดกินเนื้อสัตว์ เราอาจจะกำลังทำร้ายสมองของเราโดยไม่รู้ตัว ยังครับ ยังมีตัวที่สามที่ไร้กาจไม่แพ้กันนั่นคือธาตุเหล็กไออัน เรื่องนี้เราคงเคยได้ยินกันมาบ้างว่าธาตุเหล็กช่วยบำรุงเลือด ถูกต้องครับ ธาตุเหล็กคือส่วนประกอบสำคัญของฮีโมโกลบิน ฮีโมโกลบิน ซึ่งเป็นเหมือนรถบรรทุกออกซิเจน ในเม็ดเลือดแดงของเราครับ หน้าที่ของมันคือไปรับออกซิเจนจากปอด แล้วขับรถตระเวนไปส่งออกซิเจนให้กับเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกาย ตั้งแต่สมอง หัวใจ กล้ามเนื้อ ไปจนถึงปลายนิ้วเท้า เพื่อให้เซลล์เหล่านั้นมีพลังงานในการทำงาน ทีนี้ธาตุเหล็กในอาหารมีสองแบบครับ heme iron มาจากสัตว์เท่านั้น เนื้อ ตับ เลือด ปลา non-heme non heme iron มาจากพืช ผักใบเขียว ถั่ว ปัญหาคืออะไรครับ ปัญหาคือ ร่างกายของเราดูดซึมธาตุเหล็กจากเนื้อสัตว์ heme ได้ดีกว่าธาตุเหล็กจากพืช non-heme หลายเท่าตัวครับ มันง่ายกว่ากันเยอะมาก พอเราตัดเนื้อสัตว์ออกไปทันที เราก็เสียแหล่งธาตุเหล็กคุณภาพสูงที่ดูดซึมง่ายไป ผลที่ตามมาก็คือ ภาวะโลหิตจางจากการขาดธาตุเหล็ก Iron Deficiency Anemia อาการของมันคืออะไร มันคือความเหนื่อยครับ แต่ไม่ใช่เหนื่อยแบบง่วงนอนนะครับ มันคือความเหนื่อยแบบไม่มีแรง คุณจะรู้สึกอ่อนเพลียตลอดเวลาทั้งๆที่ก็นอนเยอะ คุณจะเวียนหัว หน้ามืด เวลาลุกขึ้นยืนเร็วๆ ผิวจะซีดเซียว ริมฝีปากใต้ตาจะขาวซีด คุณจะรู้สึกหนาวง่ายกว่าคนอื่น และที่ชัดที่สุดคือ คุณจะเหนื่อยหอบง่ายมากครับ แค่เดินจากหน้าบ้านไปหลังบ้านหรือเดินขึ้นบันไดไม่กี่ก้าวก็รู้สึกเหมือนหัวใจจะทะลุออกมาจากอกหายใจไม่ทัน แล้วความเหนื่อยนี้มันก็ไปบวกกับความอ่อนแรงจากการขาดโปรตีน มันทำให้คุณไม่อยากขยับตัว ไม่อยากลุกไปไหน พอนั่งนั่งนอนนอนทั้งวัน กล้ามเนื้อก็ยิ่งฝ่อลีบ ความอยากอาหารก็ยิ่งหายไป ทีนี้ วงจรอุบาทมันก็ยิ่งหมุนเร็วขึ้น เร็วขึ้น จนไปถึงจุดที่ร่างกายมันกู้ไม่กลับ ยังไม่นับสารอาหารย่อยๆตัวอื่นอีกนะครับ เช่นสังกะสี ซิงค์ที่จำเป็นต่อระบบภูมิคุ้มกัน และการสมานแผล ซึ่งก็พบมากในเนื้อสัตว์ หรือครีเอทีน ที่ช่วยให้พลังงานกับกล้ามเนื้อโดยตรง ทั้งหมดที่ผมเล่ามานี้ โปรตีน B12 ธาตุเหล็ก คือไตรภาคีแห่งหายนะที่เกิดขึ้นเมื่อผู้สูงอายุหยุดกินเนื้อสัตว์ทันทีโดยไม่มีเหตุผล หรือไม่ทันได้วางแผน มันคือภาวะขาดสารอาหารเฉียบพลัน ที่นำไปสู่ภาวะกล้ามเนื้อสลายตัว sarcopenia ที่รุนแรงนำไปสู่ภาวะสมองถดถอย จากการขาด B12 และภาวะร่างกายไร้พลังงาน จากการขาดธาตุเหล็ก ทั้ง3อย่างนี้รวมกัน มันเร่งให้ร่างกายของเราทรุดโทรมลงในอัตราที่น่าตกใจ และนั่นคือที่มาของคำว่าอยู่ได้ไม่เกิน 6 เดือน ครับ ทีนี้ พอฟังมาถึงตรงนี้ หลายท่านอาจจะเริ่มกังวล หรือบางท่านอาจจะเริ่มมีคำถาม อ้าว แล้วแบบนี้ก็แปลว่าฉันต้องฝืนกินเนื้อสัตว์ไปตลอดชีวิตเลยสิ ฉันเป็นคนไม่ชอบกินเนื้อสัตว์อยู่แล้ว ฉันอยากจะกินมังสวิรัติ แบบนี้ฉันก็ทำไม่ได้น่าสิ หมอบอกว่าฉันคอเลสเตอรอลสูงให้ลดเนื้อสัตว์ ตกลงฉันควรจะทำยังไงกันแน่ นี่คือส่วนที่สำคัญที่สุดของวิดีโอนี้เลยนะครับ ผมขอย้ำอีกครั้งนะครับ พาดหัวข่าวนั้นมันเตือนเราถึงอันตราย แต่ทางออกไม่ใช่การบังคับให้ทุกคนต้องกินเนื้อสัตว์ครับ ทางออกคือความเข้าใจและการจัดการครับ ผู้สูงอายุจำนวนนับล้านทั่วโลก เขาก็ทานมังสวิรัติหรือทานเจ และเขาก็มีสุขภาพที่แข็งแรงและอายุยืนยาวได้ครับ หัวใจมันอยู่ที่ เขาไม่ได้หยุดกิน แต่เขาเปลี่ยนกินครับเขาวางแผนมาอย่างดี เขารู้ว่าเมื่อเขาตัดอะไรออกไป เขาต้องเติมอะไรเข้ามาทดแทน ดังนั้น เรามาแบ่งกลุ่มคุยกันดีกว่าครับ กลุ่มที่ 1สำหรับท่านที่อยากจะลด หรืออยากจะเลิกกินเนื้อสัตว์ ไม่ว่าเหตุผลของคุณจะเป็นอะไรก็ตาม อาจจะเพราะเหตุผลสุขภาพ หมอสั่งลดไขมัน เหตุผลทางศาสนาความเชื่อ หรือแค่รู้สึกว่ามันย่อยยาก คุณทำได้ครับ แต่คุณต้องทำอย่างฉลาด และนี่คือสิ่งที่คุณต้องทำทันทีที่คุณตัดสินใจจะลดหรือเลิกเนื้อสัตว์ คุณต้องเป็นนักล่าโปรตีนคนใหม่ ในเมื่อคุณไม่เอาโปรตีนจากเนื้อสัตว์ คุณต้องหามันจากแหล่งอื่นมาชดเชยในปริมาณที่เท่ากัน หรือมากกว่าเดิม เต้าหู้โทฟูคือราชาของโปรตีนจากพืชครับ เต้าหู้ขาว เต้าหู้เหลือง เต้าหู้ไข่ ฟองเต้าหู้ ทานเลยครับทำให้หลากหลายเมนู ถั่ว beans legumes คือราชินีครับ ถั่วเหลือง ถั่วดำ ถั่วแดง ถั่วขาว ถั่วเลนทิน lentils ถั่ว chickpea chickpeas เอามาต้ม ทำซุป ใส่ในสลัด เห็ด mushrooms หลายคนคิดว่าเห็ดเป็นผัก จริงๆ มันให้โปรตีนที่ดีไม่น้อยเลยครับ ข้อควรระวัง โปรตีนจากพืชส่วนใหญ่ ยกเว้นถั่วเหลือง มักจะมีกรดอะมิโนจำเป็น ไม่ครบถ้วนเท่าเนื้อสัตว์ ทางแก้คืออะไร คือการกินให้มันหลากหลายครับ อย่ากินแต่เต้าหู้อย่างเดียว ต้องกินถั่วด้วยกินเห็ดด้วย กินธัญพืช เช่นข้าวกล้อง ควินัวด้วย ร่างกายจะนำกรดอะมิโนจากหลาย ๆ แหล่งมาประกอบร่างกันเองครับ สำหรับท่านที่ไม่ได้เคร่งครัดถึงขั้นเป็นวีแกน วีแกนเศร้า ไข่ Eggs คือ superfood ครับ มันคือโปรตีนคุณภาพสูงที่ราคาถูกและปรุงง่ายที่สุดในโลก ถ้าคุณเลิกเนื้อสัตว์แต่ยังทานไข่ได้ ทานเลยครับวันละ 1-2 ฟอง ถ้าไม่มีปัญหาคอเลสเตอรอลที่หมอห้ามจริง ๆ ไข่ต้ม ไข่ตุ๋น มันยอดเยี่ยมมาก ปลา fish ถ้าคุณเลิกแค่เนื้อหมูเนื้อวัวเนื้อไก่ แต่ยังทานปลา นั่นคือทางเลือกที่ดีที่สุดครับ เพราะปลานอกจากจะมีโปรตีนที่ย่อยง่ายมากๆแล้ว มันยังมีโอเมก้า-3โอเมก้า3ซึ่งช่วยบำรุงสมองและหัวใจของเราโดยตรง การที่คุณเปลี่ยนจากเนื้อแดงมากินปลา นั่นคือการอัปเกรดสุขภาพของคุณเลยครับ นมและโยเกิร์ต dairy นี่ก็คือแหล่งโปรตีนชั้นดี และยังให้แคลเซียมบำรุงกระดูกด้วย ถ้าคุณไม่แพ้นมวัว การดื่มนมหรือทานโยเกิร์ตธรรมชาติก็ช่วยเติมโปรตีน ในวันที่คุณไม่ได้ทานเนื้อสัตว์ได้ดีมากครับ คุณต้องอุดรอยรั่วเรื่องวิตามิน B12 อย่างที่บอกครับ ถ้าคุณหยุดผลิตภัณฑ์จากสัตว์ทั้งหมด คือเป็นวีแกน ไม่กินเนื้อ ไม่กินไข่ ไม่กินนม คุณจำเป็นต้องทานวิตามิน B12 ในรูปแบบอาหารเสริม supplement ครับ นี่ไม่ใช่ทางเลือก แต่มันคือความจำเป็นเพื่อปกป้องสมองของคุณครับ ไปปรึกษาหมอหรือเภสัชกรได้เลยครับ แต่ถ้าคุณยังทานไข่ ทานปลา หรือดื่มนม คุณก็ยังได้รับ B12 จากแหล่งเหล่านี้อยู่ครับ อาจจะไม่ต้องกังวลเท่ากลุ่มแรก แต่ก็ควรจะตรวจสุขภาพเช็คร่างกายประจำปีอยู่เสมอครับ คุณต้องช่วยร่างกายดูดซึมธาตุเหล็ก เมื่อคุณหันไปกินธาตุเหล็กจากพืช เช่นผักโขม คะน้า ถั่วต่างๆ ซึ่งมันดูดซึมยาก คุณต้องมีผู้ช่วยครับ ผู้ช่วยคนนั้นคือวิตามินซี วิตามินซีครับ ทุกมื้อที่คุณกินผักใบเขียวหรือกินถั่ว ให้คุณพยายามกินอะไรที่มีวิตามินซีสูงๆ ในมื้อเดียวกันด้วย เช่นส้ม ฝรั่ง มะละกอ พริกหยวก มะเขือเทศ หรือแค่บีบมะนาวลงไปในอาหาร วิตามินซีจะช่วยปลดล็อก และทำให้ร่างกายดูดซึมธาตุเหล็กจากพืชได้ดีขึ้นหลายเท่าตัวเลยครับ และพยายามเลี่ยงการดื่มชาหรือกาแฟ พร้อม มื้ออาหาร เพราะสารแทนนินในชากาแฟมันจะไป ขัดขวางการดูดซึมธาตุเหล็กครับ ให้ดื่มห่างจากมื้ออาหารสัก 1-2 ชั่วโมงจะดีกว่า เห็นไหมครับ การเลิกหรือลดเนื้อสัตว์ มันทำได้ครับ แต่ต้องทำขนาดนี้ มันคือการวางแผนครับ ไม่ใช่การหยุดดื้อๆ ถ้าคุณทำได้ตามนี้ คุณจะปลอดภัยและสุขภาพดีขึ้นด้วยซ้ำครับ ทีนี้ มาถึงกลุ่มที่ 2สำหรับท่านที่ยังอยากกินเนื้อสัตว์อยู่ พอคุณได้ยินพาดหัวข่าวนั้น คุณอาจจะคิดว่า โอ้ ดีเลย งั้นฉันก็กินเนื้อสัตว์ได้เต็มที่เลยสิ หมอสนับสนุน เดี๋ยวก่อนครับ ใจเย็นๆ การที่ร่างกายต้องการโปรตีนจากเนื้อสัตว์ ไม่ได้แปลว่า ยิ่งเยอะยิ่งดี และไม่ได้แปลว่า เนื้ออะไรก็ได้นะครับสำหรับพวกเราในวัย 60 การกินเนื้อสัตว์อย่างฉลาดก็สำคัญไม่แพ้กันครับ เลือกเนื้อให้เป็น เราไม่ได้ต้องการไขมันอิ่มตัวหรือคอเลสเตอรอลสูงๆอีกแล้ว ปลา fish ควรจะเป็นพระเอกในจานของเราครับ พยายามทานปลาให้ได้สัปดาห์ละ 2-3 ครั้ง ปลานึ่ง ปลาต้ม ปลาย่าง ได้ทั้งโปรตีนย่อยง่ายและไขมันดีโอเมก้า-3 ไก่ chicken เลือกส่วน อก หรือ สันในที่มีไขมันน้อย ไข่ Eggs อย่างที่บอกครับ สุดยอดอาหาร ทานได้เลย เนื้อแดง Red Meat เช่นเนื้อหมู เนื้อวัว ทานได้ไหม ทานได้ครับ แต่ไม่ควรทานทุกวัน อาจจะสัปดาห์ละ 1-2 ครั้งก็พอ และพยายามเลือกส่วนที่ไม่ติดมัน เช่นสันในหมู สิ่งที่ต้องเลี่ยงหรือลดให้มากที่สุดคือ เนื้อแปรรูป processed meats ครับ ไส้กรอก แฮม โบโลนา เบคอน กุนเชียง หมูยอ ของเหล่านี้ มันมีโซเดียม เกลือสูงมาก ซึ่งไม่ดีต่อความดันโลหิตของเรา มันมีไขมันอิ่มตัวสูง และที่สำคัญมันมีสารกันบูดไนเตรตไนไตร ซึ่งมีงานวิจัยหลายชิ้นชี้ว่ามันอาจจะเชื่อมโยงกับโรคมะเร็งได้ ทานได้ นานๆที ให้หายอยาก แต่อย่าทานเป็นประจำครับ มันไม่ใช่เนื้อสัตว์ที่มีคุณภาพแบบที่ร่างกายเราต้องการครับ เปลี่ยนวิธีปรุง นี่คือหัวใจสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องฟัน นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะเน้นย้ำกับลูกๆหลานๆที่ดูแลผู้สูงอายุด้วยนะครับ เมื่อคุณพ่อคุณแม่บอกว่าเคี้ยวไม่ไหว อย่าเพิ่งตัดมันออกจากเมนูครับ แต่ให้เปลี่ยนรูปแบบมันครับ ถ้าเนื้อไก่เป็นชิ้นมันเหนียว เอาไปสับ มินส์ครับทำเป็นโจ๊กหมูสับ ข้าวต้มปลา หรือต้มจืดไข่น้ำหมูสับ ถ้าเนื้อเป็นก้อนมันแข็ง เอาไป ตุ๋น สตูครับ ตุ๋นในน้ำซุป ตุ๋นยาจีน ตุ๋นจนมันเปื่อยนุ่ม แทบจะละลายในปาก ปลาคือทางออกที่ดีที่สุด เนื้อปลานึ่ง ปลาต้ม มันนุ่ม มันย่อยง่าย มันเหมาะกับผู้สูงอายุที่สุดแล้วครับ การดัดแปลงอาหารให้นุ่มและทานง่าย แต่ยังคงสารอาหาร โดยเฉพาะโปรตีนไว้อย่างครบถ้วน นี่คือกุญแจสำคัญที่จะป้องกันภาวะขาดสารอาหารในผู้สูงอายุที่มีปัญหาการเคี้ยวครับ สุดท้ายนี้ ไม่ว่าคุณจะเลือกกินแบบไหน จะกินเนื้อสัตว์หรือไม่กินเนื้อสัตว์ พาดหัวข่าว 6 เดือน นั้น มันคือสัญญาณเตือนภัยครับ มันเตือนให้เราหันกลับมามองจานข้าวของเรา และฟังเสียงร่างกายของเราครับ ถ้าจู่ๆคุณเบื่ออาหาร ถ้าจู่ๆคุณน้ำหนักลดลงไปหลายกิโลโดยไม่ทราบสาเหตุ ถ้าจู่ๆคุณรู้สึกไม่มีแรงที่จะลุกขึ้นทำอะไร ถ้าจู่ๆคุณรู้สึกว่าเคี้ยวอะไรก็ไม่อร่อย กลืนอะไรก็ลำบาก อย่าคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติของคนแก่เด็ดขาดครับ อาการเหล่านี้คือธงแดง red flag ที่ร่างกายกำลังโบกสะบัดบอกคุณว่า มีบางอย่างผิดปกติ มันอาจจะเป็นปัญหาเรื่องฟันที่ต้องไปหาหมอฟัน มันอาจจะเป็นภาวะขาดสารอาหารที่ต้องรีบเติม มันอาจจะเป็นภาวะซึมเศร้าที่ต้องการคนพูดคุย หรือมันอาจจะเป็นสัญญาณของโรคอื่น ๆ ที่ซ่อนอยู่ สิ่งที่คุณต้องทำคือ บอกครับ บอกลูกหลาน และไปหาหมอครับไปเล่าให้หมอฟัง หมอครับคะช่วงนี้กินข้าวไม่อร่อยเลย เบื่ออาหาร น้ำหนักลด ให้คุณหมอได้ตรวจเช็ค ตรวจเลือด หาสาเหตุที่แท้จริง สรุปแล้ว หัวข้อที่น่ากลัวในวันนี้ มันไม่ได้บอกให้เรากลัวการเลิกกินเนื้อสัตว์ครับ แต่มันบอกให้เรากลัวการขาดสารอาหารครับร่างกายในวัย 60 ของเรา มันเหมือนเครื่องยนต์ที่ต้องการการดูแลอย่างดี มันต้องการน้ำมันคุณภาพสูง เพื่อให้มันทำงานต่อไปได้ โปรตีน คือน้ำมันเครื่องที่สำคัญที่สุดที่จะปกป้อง กล้ามเนื้อของคุณ ซึ่งเป็นเกราะป้องกันการหกล้ม B12 คือน้ำมันที่หล่อลื่น สมอง และระบบประสาทของคุณ ธาตุเหล็ก คือ ออกซิเจน ที่เติมพลังงานให้คุณในทุกๆวัน ไม่ว่าคุณจะเลือกเติมเชื้อเพลิงเหล่านี้จากเนื้อสัตว์ หรือจากพืช คุณต้องมั่นใจว่าคุณเติมมันเข้าไปทุกวัน ในปริมาณที่เพียงพอ อย่าทำการเปลี่ยนแปลงอะไรที่กระทันหันโดยไม่ได้วางแผนครับ ดูแลสุขภาพช่องปากของคุณให้ดี เพราะมันคือประตูบานแรกสู่สุขภาพที่ดีและสังเกตร่างกายของคุณ ถ้ามันส่งสัญญาณเตือนอะไร จงฟังมันครับ สุขภาพของเราคือสมบัติที่ล้ำค่าที่สุดที่เรามีนะครับ เรามาปกป้องมันด้วย ความเข้าใจและความใส่ใจในอาหารทุกมื้อที่เราทานกันนะครับ คุณล่ะครับ คุณมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้บ้าง คุณมีประสบการณ์ในการปรับเปลี่ยนอาหารการกินในวัยนี้ยังไงบ้างครับ หรือคุณมีเมนูโปรตีนสูงที่ทำง่ายและทานง่ายสำหรับผู้สูงอายุมาแบ่งปันกันบ้างไหมครับ เขียนเล่าให้ผมและเพื่อนๆท่านอื่นฟังในคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ เราจะได้มาเรียนรู้และสร้างแรงบันดาลใจให้กันและกันครับ ถ้าคุณคิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ ช่วยกดไลค์ให้ผมสักนิดนะครับ เพื่อที่วิดีโอนี้จะได้ถูกส่งต่อไปให้เพื่อนๆในวัยเดียวกับเราได้เห็นมากขึ้น และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตาม subscribe ช่องของเราไว้นะครับ เราจะมีเรื่องราวดีๆ บทสนทนาที่เข้าใจง่ายสำหรับการใช้ชีวิตในวัย 60 ให้แข็งแรงและมีความสุขที่สุด มาฝากกันเป็นประจำครับ ขอบคุณที่อยู่คุยกันจนจบเลยนะครับ รักษาสุขภาพให้แข็งแรง ทานอาหารให้มีประโยชน์ และมีความสุขในทุกๆวันนะครับ แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ